สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรีเจริญวานิช ตำแหน่งปัจจุบันนะคะ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและนวัตวณิชมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ค่ะ เกิดที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ที่มหาสารคามค่ะ แล้วก็มาศึกษาต่อนะคะ มัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนค่ะ หลังจากที่จบม.ปลายแล้วนะคะ ก็ไปศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ ในคณะเกษตรนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทนะคะ ทางด้านการตลาดค่ะ ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ หรือนิด้านะคะ ในคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดนะคะ ก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ก็ทำงานอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ แล้วก็ได้มาทำงานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ ค่ะ ก็ทำงานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนานพอสมควรนะคะ จนกระทั่งได้ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกค่ะ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีค่ะ ในหลักสูตรปริญญาเอกทางด้านการตลาดหรือ พี เอช ดี in Marketing นะคะ ค่ะ สำหรับ ความฝันและก็แรงบันดาลใจที่มาเป็นอาจารย์นะคะ จริงๆแล้วจบปริญญาโททางด้าน บริหารธุรกิจแล้วก็ทางด้านการตลาดนะคะ ก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานในภาคธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การทำงานในบริษัทที่เป็นระดับนานาชาตินะคะ เพียงแต่ว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพก็อาจจะห่างไกลบ้าน แล้วก็ห่างไกลครอบครัวนะคะ แล้วก็รวมทั้งที่บ้านก็ อยากจะให้มารับราชการนะคะ ก็ได้ทำตามความต้องการของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็มาสมัครเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เมื่อได้มาทำหน้าที่ได้มาเป็นอาจารย์แล้วนะคะ ก็หลงใหลแล้วก็ศรัทธาในอาชีพนี้ ใช้ชีวิตอยู่ในอาชีพนี้มาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ ถึงวันนี้ก็ สามสิบสอง ปีแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับการมาเป็นอาจารย์ครั้งแรกคณะวิทยาการจัดการนะคะ ก็เป็นคณะจัดตั้งใหม่นะคะ โดยจัดตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ แล้วตัวดิฉันเองก็มาร่วมงานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก จำได้เลยนะคะ อาจารย์ทุกท่านที่อยู่ในคณะใหม่ของเรานะคะ เป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ มีเราน่าจะเด็กที่สุดนะคะ ก็ได้รับความเมตตาแล้วก็ได้รับการดูแลจากอาจารย์ผู้ใหญ่ทุกท่านอย่างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นการสอนงานนะคะ การแนะนำเรื่อง การสอน การแนะนำเรื่องการทำงานทุกอย่างนะคะ ตอนที่มาครั้งแรกนะคะ จริงๆก็มาบรรจุใน คณะวิทยาการจัดการแล้วนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งตั้งคณะใหม่ดังนั้น เราก็จะใช้ตึกของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ เป็น ออฟฟิศของคณะ แล้วก็รวมทั้งตึกเรียนอะไรต่างๆก็ยังใช้ของคณะมนุษย์อยู่นะคะ ได้เจอนักศึกษาแรกๆก็ดีใจมาก แล้วก็นักศึกษาก็ดูแลอาจารย์ดี นักศึกษาน่ารักนะคะ ก็ด้วยความที่ทั้งอาจารย์ที่เป็นเพื่อนร่วมงานน่ารัก ทั้งนักศึกษาก็น่ารัก บรรยากาศก็ดีนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าการเป็นอาจารย์ก็เป็นอาชีพที่ น่าสนใจแล้วมีเสน่ห์นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ยังย้ายไปอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ด้วยค่ะ ในระหว่างที่รอตึกใหม่ของคณะวิทยาการจัดการสร้างเสร็จนะคะ ก็ไปใช้เวลาอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์อยู่ช่วงหนึ่งนะคะนะคะ จนกระทั่งได้ย้ายมาอยู่ที่คณะใหม่ที่ตึกใหม่ที่ขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นอาคาร บี เอส ศูนย์หนึ่ง นะคะ สำหรับความภาคภูมิใจในความเป็นอาจารย์นะคะ เนื่องจากว่าเป็นคณะที่ก่อตั้งใหม่ คณะวิทยาการจัดการในสมัยนั้นนะคะ เราก็ต้องทำหลักสูตรใหม่ ก็เป็นผู้ที่มีส่วนนะคะในการทำหลักสูตรโรงแรมและท่องเที่ยวนะ ซึ่งเป็นหลักสูตรใหม่เลย ก็ยังมีโอกาสได้มาทำหลักสูตรปริญญาตรีทางด้านการตลาดนะคะ แล้วก็มาทำหลักสูตรปริญญาโททางด้านการตลาด หลักสูตรปริญญาเอก ดี บี เอ นะคะ แล้วก็รวมทั้งเราเคยทำหลักสูตรบริหารธุรกิจด้านการจัดการกอล์ฟด้วยนะคะ รวมถึงหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตหรือ เอ็ม บี เอ นะคะ ซึ่งก็ได้มีส่วนทำหลักสูตร แล้วก็หลักสูตรนี้ก็ได้แยกออกไปนะคะ ไปเป็นวิทยาลัยศึกษาบัณฑิตการจัดการนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันค่ะ เราก็อยู่วิทยาการจัดการมายาวนานนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มี แผนในการจัดตั้งคณะใหม่คือคณะเศรษฐศาสตร์นะคะ เมื่อเศรษฐศาสตร์แยกออกไปก็เหลือเฉพาะสาขาบริหารธุรกิจแล้วก็ทางด้านการบัญชี คณาจารย์ที่อยู่วิทยาการจัดการเดิมเนี่ยนะคะ ก็ลงความเห็นกันว่าขอเปลี่ยนชื่อเป็นคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ก็นำมาซึ่งการจะต้องสรรหาคณบดีใหม่นะคะค่ะ ก็ได้รับการสรรหานะคะ ให้ทำหน้าที่คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ จนเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จริงๆก็ไม่ได้มีความ ฝันความหวังที่ว่าจะต้องมาเป็นคณบดีแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็มีความสุขกับการสอนหนังสือนะคะ รัก รักอาชีพสอนนะคะ แล้วก็ท่องอยู่เสมอว่าการเป็นอาจารย์เนี่ยจะต้องทำหน้าที่สี่อย่าง สอนวิจัยนะคะ บริการวิชาการ แล้วก็ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไทยนะคะ ซึ่งสอนนี่ก็ตั้งใจมากนะคะ ดูแลนักศึกษาพานักศึกษาทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นประกวดอะไรต่อมีอะไรได้รางวัลมากมาย แล้วก็งานวิจัยนี้ก็ตั้งใจทำนะคะได้ ขอทุนวิจัยจากหลายภาคส่วนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะก็ มีความสุขมากที่ได้ทำวิจัยแล้วก็ได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่นนะคะที่มีผลงานดีเด่นด้านการวิจัยจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะแล้วก็ได้รับการยกย่องจากทางสกวด้วยนะคะในการทำงานหลายๆชิ้นงานอย่างเงี้ยนะคะยังมีงานทางด้านบริการวิชาการหลังจากที่สำเร็จการศึกษาปริญญาเอกกลับมาแล้วนี่ก็มาตั้งศูนย์นะคะตอนแรกก็เรียกว่าศูนย์กลยุทธ์ธุรกิจนะคะก็ทำหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้บริการวิชาการนะคะนำความรู้จากคณะไปสู่ชุมชนสังคมทำจนกระทั่งได้รางวัลที่ปรึกษาดีเด่นแห่งปีจาก กระทรวงอุตสาหกรรมจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะเมื่อมาทำหน้าที่คณบดีแล้วนะคะสิ่งที่ตั้งใจอย่างยิ่งเลยก็คือว่าอยากจะเห็นภาพของคณะของเราเนี่ยนะคะไปสู่สากลนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักสูตรเรื่องงานวิจัยนะคะเรื่องความร่วมมืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็การเข้าสู่มาตรฐานสากล เอ เอ ซี เอส บี เราต้องใช้เครื่องมือสมัยใหม่เข้ามาเราต้องใช้เครื่องมือที่คนทั่วโลกเขายอมรับเข้ามานั่นก็คือ เรื่องของ เอส พี อี ซี หรือเรื่องของ ที คิว เอ นะคะเราก็ เรียนรู้แล้วก็นำมาใช้ในการพัฒนาคณะนะคะให้ผ่าน เอส พี อี ซี สองร้อย แล้วก็ผ่าน เอส พี อี ซี สามร้อย รวมไปถึงในเรื่องของการร่วมมือกัน นะเพื่อที่จะเป็นเครือข่ายที่สำคัญนะคะเช่นเครือข่าย Thailand Regional Business School Network หรือ ที อาร์ บี เอส Net นะคะก็ยังมีเครือข่าย ที่เป็นเครือข่ายที่สอนด้านบริหารธุรกิจ สิบ สถาบัน นะคะของประเทศด้วยนะคะที่เราก็ร่วมมือกัน ค่ะก็หลังจากที่ทำหน้าที่คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะคะต่อเนื่องมาประมาณแปดปีเศษนะคะทำให้นะคะท่านอธิการบดีในปัจจุบันนะคะท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพันทองวิริยกุลนะคะท่านก็ได้ให้โอกาสนะคะได้มอบหมายให้ทำหน้าที่นะคะที่จะต้องดูแล งานสองด้านก็คืองานด้านกิจการนักศึกษานะคะแล้วก็งานทางด้าน การนำนวัตกรรมแล้วก็การนำงานวิจัยนะคะที่มีคุณค่าของมหาวิทยาลัยขอนแก่นไปสู่เชิงพาณิชย์นะคะก็เลยเป็นตำแหน่งนะคะรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและก็นวัตวณิชนะคะจากที่ดูแลนักศึกษาที่ เค เค บี เอส สามพันห้าร้อย คนประมาณนี้นะคะตอนนี้ก็ต้องไปดูแลนักศึกษาประมาณ สี่หมื่น คนนะคะก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบ เท่าเศษๆนะคะและก็ส่วนของการไปดูแลงานนวัตวณิชนะคะก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านบริหารธุรกิจก็ถือเป็นการต่อยอดก็ต้องขอบคุณทั้งทาง เค เค บี เอส แล้วก็ขอบคุณทั้งมหาวิทยาลัยนะคะที่ให้โอกาสค่ะ ในการเกษียณอายุราชการเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราก็ควรจะก้าวออกมานะคะจากจุดที่เราอยู่เดิม เพื่อจะได้มีคนรุ่นใหม่มาทำหน้าที่แทนเรานะคะ เราต้องเชื่อว่าคลื่นลูกใหม่นั้นมีความสามารถมากกว่าคลื่นลูกเก่าเสมอนะคะ ดังนั้นการเกษียณอายุราชการเนี่ยในความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่ใช่การหยุดทำงานนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนบทบาทจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งนะคะ ความฝันเล็กๆก็คือ มีโอกาสใช้ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยได้ทำประโยชน์นะคะ ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ ได้ใช้เวลาทำสิ่งที่ชอบมากขึ้นนะคะ โดยสามารถทำคู่ขนานไปกับเรื่องของการทำประโยชน์ในกับองค์กรอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ ก็ในท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ใน การเดินทางไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนนะคะ เราจะต้องผ่านผู้คนมากมายนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะ หลายๆคนที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน ไม่มีทางที่เราคนเดียวจะทำอะไรสำเร็จ ถ้าเราไม่มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ถ้าเราไม่มีผู้สนับสนุนที่ดีนะคะ ขอบคุณ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่น อธิการบดีกิติชัย ท่านอธิการบดีชาญชัยนะคะ ก็ยังมีท่านอธิการบดีก่อนหน้านี้อีกหลายท่านนะคะ แล้วก็รวมทั้งผู้ใหญ่นะคะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ แปดองค์กรเศรษฐกิจจังหวัดขอนแก่นนี้ก็เป็นเพื่อนกันทั้งหมดเลยนะคะ เป็นกัลยาณมิตร แล้วก็ในส่วนของครอบครัวด้วยนะคะ ที่ได้ บ่มเพาะนะคะ ได้หล่อหลอมให้มาเป็นทุกวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามหรือที่ได้กล่าวถึงโดยภาพรวมนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ค่ะ ในเรื่องของข้อคิดในการทำงาน ถ้าเราเป็นเด็กๆนะคะ เราก็จะบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ความพยายามไม่ได้ฆ่าใครนะคะ ก็พยายามต่อไปเรื่อยๆนะคะ ความพยายามต่างหากที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จนะคะ พอเราโตขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยค่ะ เราไม่ได้มีเวลาที่จะไป อธิบายใครนะคะ เราจะให้ผลงานเป็นตัวบอกนะคะ เพราะฉะนั้นค่าของคนก็อยู่ที่ผลของงานนะคะ เราอยากให้คุณค่าของเราเป็นยังไง เราก็ต้องสร้างงานแบบนั้น ค่ะ แล้วก็พอเราอายุเยอะขึ้นนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าการที่เราเกิดมาแล้วเราได้ทำประโยชน์นะ เป็น เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นความสุขนะ เพราะฉะนั้นความสุขที่ยิ่งใหญ่คือความสุขจากการให้ค่ะ ไม่ใช่การรับนะคะ ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเกษียณอายุราชการจาก เค เค บี เอส นะคะ แต่ก็ยังทำหน้าที่นะคะ ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นคงมีโอกาสได้เจอกันเรื่อยๆค่ะ เจอกันที่ไหนก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ต้องการความช่วยเหลือสนับสนุนหรือนะคะ มีอะไรที่จะให้ทางอาจารย์เพ็ญศรีช่วยก็ยินดีนะคะ อะไรที่ช่วยได้อะไรที่ให้ได้นะคะ ก็พร้อมเสมอค่ะนะคะ ก็ยินดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็จะสุขใจอย่างยิ่งจากการได้เป็นผู้ให้นะคะ
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัยโปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแล เป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ